สวัสดีครับพี่โจ วันนี้ผมสรรหารถแรงๆ แล้วก็ไม่แพงมาให้แล้วนะ เริ่มตั้งแต่ 59 ชัก 5 ถึง 57 ชัก 5 เดี๋ยวมาดู 125 ก่อน นี่ครับ 59 ชัก 5 นะ สเต็ปดันโลคัดเท้านะ ชุดหน้าไล่น็อตเลนนะ ปั๊ม 110 นะ นี่สวยๆ โช้คหลังโชว่า และชุดนี้นะโคตรถูก ชุดนี้นะ เอาไปเลยคันละ 25,500 บาทนะ มาคืนกำไรให้ลูกค้ากันนะทุกคน เอาไปคันละ 25,500 บาท นี่มาดู 110 110 โคตรเต็มมาบอกเลย 110 โคตรหล่อ นี่ อันนี้ 57 ชัก 5 นะ 160 GPS บวกๆนะผมนะที่เหลือแถม นี่ครับ ท่อทรง 125 นะตามกระแสโช้คพอดแท้ให้ดูทรงก่อน อะไรเบอร์ทั้งคัน อันนี้ 57 ชัก 5 นะ โคตรแรงโคตรหล่อS4 แท้นะ เคมาฟังเสียงก่อน เล่มโอนทุกคันนะ เล่มกระถางครบโอนทุกคัน อันนี้ 59 ชัก 5 ฟังเสียง 59 ชัก 5 ก่อน ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเงียบปิดนะ อันนี้ดูทรงดูทรง โอ้ยมันแรงจัดนะ อันนี้ 59 ชัก 5มาดู 57 ชัก 5 ผมบอกเลยนะ 110 แม่งโคตรทีเด็ด คันนี้แม่งโคตรสวยน็อตเลดทั้งคันดูดิ และ S4 สตาร์ทมือนะ แต่ไม่มีได ไม่ใช่ไดเอา สตาร์ทมือแท้ตรงรุ่น อันนี้ 57 ชัก 5 เรือน CB น้ำมัน E20 นะ กล่อง map นะผมโคตรแรงคันนี้ แดกมาแล้วมีคลิปให้ชมนะ คันนี้มีคลิปให้ชมตอนไปแดกเขามาด้วย นี่เดินหอบหล่อๆเรือน CB ดูหัวให้แห้ง เครื่องเพิ่งทำนะ ไม่ดังไม่ควันไม่หลวมนะ คันนี้โคตรจบผมบอกเลย สายทิปนะ นี่มาดูทรงดูทรงข้างหลัง ทรงแว้นนะทรงแว้นนะทรงแว้นที่แท้ถูก นี่เดินหอบเพราะๆบอเบิกใหม่ชุดสีสวยๆโช้คแท้น็อตเลดทั้งคัน ประมาณนี้ ชอบทักมาจิโก ราคานี้ไม่มีแล้วคันละ 25,500 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ